โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 นะฮะวันนี้ก็มาอยู่ที่ map ไทยอีกแล้วนะฮะ map ไทยของช่างต้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะฮะจะพาทุกคนนะครับผมมาตัดอ้อยนะฮะ นี่ครับ ตัดอ้อย100 ไร่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรถตัดอ้อยของเรานะครับผม ก็ขับยังไงก็ยังไม่รู้เลยนะทุกคนนะเพราะว่าแบบก็ไม่ค่อยได้ตัดอ้อยสักเท่าไหร่นะครับผมช่องเรานี่ก็แบบถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะตัดอ้อยไปประมาณ1ครั้งนะฮะก็มากันกับ เสียเกมอยู่ไหนเอ่ยนู่นนะฮะ มากับ12 ล้อนะครับฮีโน่500นะครับผมคันนี้ก็จะเอาไว้ขนอ้อยนะครับผมโอเคก็ฝากติดตามด้วยละกันนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราจะทำการย้ายรถ อันนี้เขาเรียกรถตัดอ้อยเนาะ <laughs> นึกชื่อไม่ออก
ใช่พี่
อ่ะเดี๋ยวเราเอาขึ้นรถหางรถเบ็ดก่อนนะครับผม
<laughs> เดี๋ยวผมอุ่นเครื่องรอ
นี่เลยครับคันละกี่ล้านก็ไม่รู้นะในชีวิตจริงนะ อันเนี้ย
หลายบาทอยู่นะพี่
เป็นหลายล้านมากกว่า ขึ้นยังไงวะเกม
ไปแล้ว
ต้องหันตูดขึ้นใช่ไหม
ขึ้นเอาหน้าขึ้นเอาหน้าขึ้นก็ได้พี่จริงๆอ่ะ
มันติดอ่ะมันติดฟันมันอ่ะ
อันเอาตูดขึ้นดีกว่าผม ก็ถ้าผมเลอขออภัยด้วยนะทุกคนนะอิ่มเพิ่งอิ่มเพิ่งกินข้าวมาแล้วผมแล้วกินกล้วยยัดต่อตอนนี้อีกสักลูกแล้วกัน
มา หาละ มันติดฟันว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขึ้นไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงต้องแบบ
บานาน่า
จัดเรียงใหม่
นั่นแหละพี่ขึ้นเร็วๆเลย นั่นแหละ
สวย โอเคประมาณนี้นะครับผม ก็จะสูงๆนิดนึงนะฮะ นี่ ก็มากับGXZ 360นะครับอันนี้ก็ได้จะเป็นรถของนายกซีนะฮะ นี่ครับ
น้องฟ้าผมน้องฟ้า
ไปตัดอ้อยไร่หมูเพชรเสียเต้นะครับผม100 กว่าไร่นะครับตัดเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มาผม ไป ตัดอ้อยไร่ใหญ่นะเลยนะทุกคนนะ
ใช่ฮะ ไร่ใหญ่ครับ
แล้วเราจะเอาอ้อยลงที่ไหนอะพี่
ก็ใส่ไว้ในรถก่อนละกันตัดให้เสร็จก่อนเถอะ <laughs> เชื่อพี่
<laughs>
<laughs> ตัดให้เสร็จก่อนดีกว่า
นานแล้วผมบอกเลย
ฮะ
ผมบอกเลยว่านาน
เกาะสายไฟไม่นี่เกมลืมดูว่ะ อันนี้มันสูงมากเลยอ่ะไอตูดไอรถตัดอ้อยนะมันสูงมากเลย
ไม่น่าจะก่อพี่เพราะว่าเราทำฝั่งซ้ายมือ
เหรอ
เฮ้ยมันก็มีเสาไฟนี่เลย ต้องเสี่ยงดวงเอาพี่
ครับมาแล้ว อยู่ไหนเอ่ย ไร่หมูเพชรของเรา
โอ้นี่ไกลเลยพี่เลยนี่มาอีก
ไปฮะ รถตัดอ้อยเท่มากเลยอ่ะ
ไม่พี่ข้างหน้าเรานี่แหละพี่ฝั่งซ้ายมือ
มาถึงแล้วครับผม เกาะสายไฟป่ะเรียบร้อย ไร่
เรียบร้อยพี่ไม่เหลือ
หมู่เพชรนะครับผมยินดีต้อนรับนี่
เราเริ่มฝั่งซ้ายนี่ก่อนเลยพี่ จะได้ไม่ต้องชนเสาไฟพี่
เอาแปลง ฝั่งซ้ายใช่ไหม
ใช่พี่
เราเริ่มจากตรงไหนอ่ะ
ฝั่งนี้ได้หมดเลยพี่เพราะว่าฝั่งขวามันมีเสาไฟพี่รถผมมันเดินตามไม่ได้
อ้าวเชียร์แล้วติดเสาไฟติดสายไฟพูดยังไม่ทันขาดคำเลย ที่จอดขวางทางวะเนี่ย
เอารถลงก่อนได้นะพี่
โอเคครับผม
อืมต้ม อืมบ่ม
นี่ดู สุดลูกหูลูกตานะครับผม100 กว่าไร่ เอ๊รถใครหวาเท่ยังเลย
เอาโมอีกแล้วพี่ไม้โมอีกแล้ว
นี่ มันทำงานยังไงวะ ขับไม่เป็นเลยนี่
เรากดตัว X พี่กดตัว X แล้วทำงานได้เลยพี่เพราะว่าไอตัวหางมันจะหันมาเข้าหารถผมเองเลยพี่
เหรอ อ่ะฮะ ลองดูสิ
ครับผม
มาเดี๋ยวพี่จะตัดอ้อยให้เบิ่ง วันนี้ เดินหน้าไปก่อน สอยดากซะแล้ว พี่จะตัดอ้อยให้เบิ่งนะฮะ
เลยถอยเลยพี่ กดตัว X ก่อนพี่
เอ็กใช่ไหมอ๋อนี่มันจะอ้าแบบนี้
ใช่
แล้วกดตัว
ใช่แล้วกดตัว B ทำงานได้เลยพี่ใช่ครับผม
B ใช่ไหม โอ้นี่ไงว่ะ
แล้วหางมันจะมาหาดำผมเองอัตโนมัติแล้วรถคันนี้มันใส่ได้ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เอาทำไมหางมันไม่มาหา
ต้องหันตูดไปหาเปล่า
ต้องกด อะไร
ชิบหายแล้ว
รถเอ้าทำไมไม่พี่จริงๆมันต้องหันหางมันต้องหันมาเองนะ
เปลี่ยนคันได้ไหม
ตายตายตายทุกคน
พี่ว่าคันนี้มันน่าจะไม่เนี่ยเอาพี่หลงในป่าอ้อยว่ะชิบหายแล้วเกม
ฮะ
หลงในป่าอ้อย
อ่ะ
<laughs> ลงไหมอ่ะ
พี่ยังไม่ลงเลยพี่ไม่ลงครับผม
เกมจะขับตามตูดเหรอไม่ได้ดิ
เอ้ยลงอยู่นี่ลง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 
มันลงอยู่แต่ว่ามันไม่หันตามอ่ะต้องขับไปเรื่อยๆก่อนหรือเปล่า
มันไม่หันตามวะพี่เนาะ
ทำไงวะ
พี่ลองหันตูดมาใช้เมาส์ควบคุมดูพี่ ใช่เปล่า เมาส์หันตูดมัน
ไม่อ่ะ ไม่ได้
จริงๆมันต้องวิ่งตามนะทุกคนนะ โอ้แย่นะแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ ผมว่าเราต้องเปลี่ยนคันว่ะ เออ เราต้องเปลี่ยนคันกลางทางครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเปลี่ยนรถก่อนคันนี้ผมจอดไว้
เดี๋ยวพี่ทำอันนี้ให้เดี๋ยวพี่ทำร้านค้าให้ตอนนี้อ่ะ
โอเคครับผมขายทิ้งไปเลย
โอเค
ไม่ได้ขับแล้วทุกคนเปลี่ยนคันกลางทางครับผมเปลี่ยนกลางทาง
โหดูดิคือแบบ100 ไร่นะฮะ100 ไร่นะครับ ไร่อ้อยเสียเต้ครับ โห
อืผมเอาคันไหนดีนะ
เดี๋ยวรอเสียเกมเอารถมาก่อนนะครับไม่มีรถใส่
เออ วิกเตอร์คันนี้แล้วกันนะทุกคนนะเราต้องซื้อใหม่นะผม <laughs>
เฮ้ยค้าง
ผมซื้อรถที่ หาแล้ว
เจ็ด
โอ้ลืมไปว่าคันนี้ต้องเปิดกดเปิดผ้าคลุมนะทุกคนนะผมเปิดก่อน นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เอ้
อ่ะ
มาผม
ครับมาครับ
ผมกำลังสตาร์ท โอ้แล้วเสียงโคตรดังไง
เดี๋ยวเราใส่เกมจัดรถก่อน
มาแล้วเนี่ยได้
นี่ไง มันจะหันตามแบบนี้ใช่ไหม ไปเกมวิ่งตามทางเลย
ใช่
นี่
ครับผม
ไหนมันลงวะน่ะเกมไม่ลงเลย
มันยังไม่มานี่พี่ไอ้อ้อยกำลังลำเลียงมานั่นแหละพี่เห็นไหมพี่
อ๋อนี่ไง
จอ
โคตรเท่ เป็นไงทุกคนจับไหม
อ้าว
ช่วงนี้ฤดูกาลอ้อยนะฮะ
โคตรจ้าบเดี๋ยว
แต่ของเราโชคดีที่ว่าตู้แอร์ครับเผื่อเจอรังแตนนะครับ
เออ
เผื่อเจอรังแตน
เจอรังแตนรังผึ้งนี่ชิบหายแล้วพี่นะ
ใช่ใช่
แล้วพี่ความเร็วมันอยู่เท่าไหร่อ่ะพี่
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่ได้เปิดดูอ่ะ วิ่งเท่าไหร่วะ
20เหรอพี่
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ค้างค้างเอาค้างพี่ผมค้าง
เอาไปไหนนะ
โอ้ ผมค้างผมค้าง
อะไรครับเสียเกม เกมทำอะไรนี่
โอ้ค้างค้างอะไรไม่รู้พี่ โอ้ค้างแหลก เอาเลยพี่เอาเลย เอาใหม่พี่มาใหม่
ไป
มาผม
ต่อ ไปต่อครับ
ยาวยาวยาว ผมบอกเลยว่าอีกไกลอ่ะไปแค่รอบเดียวแบบนี้ผมว่าน่าจะเต็มลำ <laughs> พี่นะ
มันจะเต็มรถป่ะ
เพราะว่าน่าจะสองรอบก็เต็มโอ้ยผมเลยขับเลยผมขับเลย
เฮ้ยเกม ไม่ทันละ
เฮ้ยได้อยู่ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรมันเก็บไว้อยู่
เดี๋ยวมารอมัน ลำเลียงมาใหม่พี่
โอ้ป่าอ้อยคือแบบ โอ้เกิดสวยมากเลย เฮ้ยเกมเลยรถพี่แล้วน่ะนะ <laughs>
ไม่ไหวไม่ไหว
รถพี่น้อยเกมขับไปดูเราเลยอ่ะ โอ้ดูดิดูเครื่องตัดมันดิ
รถเรามันแรงจัดเลยอ่ะทุกคน
ดูตอนขับภายในนะฮะ โอ้ ก็ดาว เดี๋ยวดูด้านหน้าบ้างนะครับนี่
ขับยากเหมือนกันนะพี่ <laughs> แบบนี้
ใช่มันต้องแบบลำเลียง ให้ทันรถไง
ผมต้องล็อกคันเร่งอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่พี่จอดก่อนพี่ เดี๋ยวผมขอจะล็อกคันเร่งก่อนผมว่าคันเร่งมัน
เอ
น่าจะความเร็วน่าจะอยู่แถวๆ20เฮ้ยกดผิด ผมขอลดล็อกความเร็วไว้ก่อน
อะไรฮะ
อ่ะพี่ อีกนิดนึงพี่แป๊บนึงนะพี่ อ่าครับผมพร้อมครับผมไปเลย
อ่ะ
เฮ้ย20ยังไวไปพี่แป๊บนึงนะพี่
9อ่ะ19พอดี ประมาณ18 19อ่ะ
ไม่พี่ต้องลดช้ากว่านั้นอีกพี่ประมาณ10ประมาณ10 12 10พี่ความเร็วอยู่พี่10 กิโลพี่
เหรอ
10 โลเมตรต่อชั่วโมงผมใช่พี่ 10ความเร็ว10พี่
เกมเลยพี่ไปเนี่ย รถตัดอ้อยขับดีมาก
ความเร็วอยู่ที่10
รถตัดอ้อยขับดีมากเลย
เนี่ยความเร็วอยู่ที่10ครับผมทุกคน แต่ป้าพี่ถ้าความเร็ว10มันคือเท่ากันเลยอะ
นี่ตัดตอนกลางคืนนะ มีสปอตไลท์ให้ด้วย
เอาชะลอให้พี่มากลางๆรถผมก่อน
นี่คือยังไม่ได้สักรอบหนึ่งเลยนะครับคือแบบไร่ใหญ่มากนะฮะไร่อ้อย
ยังไม่สุดนะทุกคนนะกำลังครึ่งทางอีกนะทุกคน
ใช่ โอเคคือแบบ ใหญ่มากนะฮะ
โคตรใหญ่ <laughs> ตายตายตายครึ่งทางเลยอยู่เลยนะทุกคนนะ
โคตรแบบมหึมาเลยอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้อ้อยจะเต็มคันละ
เพราะ ยาวๆผมยาว
ไอ้ถ้าเป็นของไทยเรามันจะเป็นล้อยางใช่ไหมอันนี้ของเราเป็นล้อแบบล้อแท็กเนาะ
ๆใช่ของไทยน่าจะเป็นล้อยางผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ อันนี้เป็นล้อแท็ก
ไป
เฮ้ยจะเต็มคันละจะเต็มคันละ
ไปผมยาวๆยังเลยพี่อีกเยอะเลย แต่ก็ใกล้ละ เต็มลำน่าจะสุดพอดีพี่ผมว่านะ <laughs> ไปแค่เที่ยวเดียวอะ
สุดเหรอ สุดไหมเกมอ่ะ ดูดิโอ้ยอ้อยลำสวยมากเลย
น่าจะสุดอยู่นะพี่ เพราะว่ามันยังไม่ไปตรงแถวแถวขอบรถทั้งหมดเลยพี่ อ๋อ
เอ้ย โอ้มีที่ตัดใบด้วยตัดใบแล้วก็ตัดด้านล่างอ๋อเนี่ยมันทำงานอย่างนี้
ครับผม ขับไปขับมาตาเริ่มเขวครับผม <laughs> ขับไม่ตรง
แต่เกมเขานั่งขับสบายใจเลยนะฮะ
ชิวว่าผมชิว ชิวว่าพี่บางปามพรุ่งนี้ก็น่าจะมามั้งพี่เนาะ
วันนี้วันอะไรวันเสาร์เหรอ
วันนี้วันพฤหัสนี่เนาะ
เอาเหรอ
พรุ่งนี้วันศุกร์ก็น่าจะมา ต้องวันเสาร์ผมบางปามจะมานะทุกคนนะ เพราะว่าบางปามเนี่ยเรียนไม่ได้ผมเดี๋ยวโดนแม่ตี
โอ้
มายาวยาวโอ้ใกล้เต็มแล้วนี่พี่
เป็นรถตัดอ้อยมันสมจริงมากเลยเว้ย
อีกสักแป๊บก็น่าจะเต็มนะทุกคนนะผมว่า
ก็ใกล้เต็มแล้วแหละ สุดไหมนี่ไม่น่าสุดนะ
ไม่รู้ว่าอย่างน้อยคลิปต้องถึงนะ
โอ้โหดูดิ
ครับผม โอ้ยผมว่าสุดอยู่นะ
สุดไหมอ่ะ
อีกนิดเดียวอ่ะผมว่าใกล้สุดอ่ะ
ไม่ของเกมมันได้เท่าไหร่แล้วอ่ะรถอ่ะ
ดูก่อน ของผมได้ตอนนี้87อยู่เลยพี่
87โอ้น่าจะเกือบสุดอ่ะ
ใช่88 89
เราเปื้อนละเกม
90อีก10%ก็จะเต็มแล้วพี่ เกือบสุดพี่เกือบสุด
รถตัดอ้อยมันมากเลยอ้อยมันสวยอ่ะ
ตาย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 
นี่โห
แล้วเราไปเทตรงไหนพี่เทในบ้านเสี่ยเต้ก่อนไหม
ไม่มันจะมีลานอยู่ตรงเมืองอ่ะ มันมีลานไหมอ่ะมันไม่มีลานไม่ใช่เหรอด้านใน
มีแต่ร้านมันไหมเหรอพี่อะไรตรงเมืองอะร้านอ้อยมีด้วยเหรอพี่
ใช่ขายที่ลานมันแหละพี่ว่า
เออ
<laughs> ง่ายดี
มันได้ด้วยเหรอพี่
เออ
ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว
เทสอย่างเอา อย่างเอาอย่างเอา จริงแล้วรถขนอ้อยมันจะมีแบบเขาต่อกระบะขึ้นมาใช่ไหมเกม
น่าจะใช่นะพี่บ้านเราผมไม่เคยเห็น
แต่เราไม่มีอ่ะ
ว่าเต็มแล้วรถผมเต็มแล้วพี่
เต็มแล้ว โอ
ผมไปเทตรง้ไหนกัน เทเข้าไปเทในบ้านเสี่ยเต้ได้อยู่ที่พี่มีนั่นน่ะ
เอา ตรงไหนดีวะเออเอาไปเทตรงนู้นก็ได้เกม เทไว้ตรงลานก็ได้เดี๋ยวค่อยแบบเอาไปขายทีเดียว
โอเควันนี้เราเอาให้สุดนะทุกคนนะเอาให้สุดก่อนแล้วค่อยว่ากันแล้วดินก็ยังเป็นกองอยู่ด้วยนะทุกคนนะ รถไถก็ยังไม่มานะผมเพราะว่าบางปลาไม่อยู่นะทุกคนนะ
อ้าวยังไม่มีใครดันเหรอ
ยังนี่ยัง นะที่มีร้านอยู่นี่
เดี๋ยว เราเสียเกมก่อนนะฮะ เราตัดอ้อย
เนี่ยผมบ้านเสียเต้นะทุกคนนะ
ในชีวิตจริงเท่าไหร่วะเนี่ย12 ล้านป่ะ
ประมาณ 10 กว่าล้านนะพี่
10 ล้าน เออ10 ล้านโอ้โห แพงมากเลย
ของมันเยอะเนาะพวกอะไรอะไรพวกนี้ต่างๆนะพี่มันต้องนำเข้า
ใช่ ดูดิ
มันไม่ใช่รถที่ไทยแบบว่าผลิตเองนะทุกคนนะไม่เหมือนรถเกี่ยวข้าวนะผมรถเกี่ยวข้าวไทยผลิตเองนะทุกคนนะ จริงๆก็คือก็ไปดูต้นแบบจากต่างประเทศมาแล้วมาโมให้มันเข้ากับประเทศไทยได้นะทุกคนนะบ้านเรานะผม ไปผม
ดูล้อแท็กล้อแท็กอย่างเท่ เครื่องเงียบมากเลยรถใหม่
ด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียเกียร์มาแล้ว
ครับผม
มาแล้วฮะมาแล้ว
เดี๋ยวขอกลับรถก่อน
กลับไหนเนาะ
นี่นะพี่ ครับผม เรียบร้อย
มาฮะเริ่มทำงาน
ไปเลยพี่
เริ่มทำงานครับ สุดไหมนี่น่าจะสุดอยู่โอ้ถ้ามันซิ่งกว่านี้น่าจะดีอ่ะ
โอ้ซิ่งกว่านี้ก็เรียงลำเลียงอ้อยกันยากอยู่นะ <laughs>
แค่ตัดอ้อย100 กว่าไร่นี่ยังไม่ถึง ไอ้นี่ ยังไม่ได้สักอันนี้หนึ่งเลยเกม
แถวหนึ่งยังไม่ได้ <laughs> นะ
เออ
ใหญ่เกิน
โอ้100 ไร่เนาะ
ไปครับผม ยิงยาวยาว อืม เฮ้ยสุดแล้วพี่
หืม
เดี๋ยวกลับรถ สุดแล้ว
เราจะกลับรถไปทางไหนดีอ่ะ
กลับรถกลับเลยพี่หันกลับมา
อ๋อมันไอหางมันจะหันอัตโนมัติใช่ไหม
ใช่พี่
อ๋อ เออมันหันซ้ายขวาได้นี่หว่า
มาหัน ใช่ครับผมมันหมุน
สุดแล้ว
โอ
ปึ๊บนี่
้พี่ไม้
เป็นไงเกม
พี่สาดอ้อยทิ้งเลยเนี่ย พี่สาดอ้อยทิ้งเลย
เอารถแรง รถแรง รถแรง
แป๊บนึงพี่ใจเย็น
เออ อ้อยอ้อย
ไปพี่ไป
อ้อยสิแล้วอ้อยทำไมไปอยู่งูนวะเกม อ๋อ
ไปนะพี่
ถูกแล้วถูกแล้ว
อืม
ผมกำลังได้แบบขึ้นแถวสองนะฮะ
ไปครับผม ยิงยาว
กำ ลังขึ้นแถวสอง
พี่ไม่กดตัวเฮดเหรอพี่
มันกดไม่ได้
เอาให้บอททำเองไม่ได้พี่แมปแบบนี้
ใช่
ครับผม ยาวยาวยาวอีกสักลำหนึ่งก็พอแล้วนะทุกคนนะ
ลำหนึ่ง
เต็มลำนี้พอก่อนนะผม คลิปจะยาวไป
อันนี้จะเต็มแล้วนี่
โอ้โหไกลอยู่นะพี่
จะถึงครึ่งไหมนี่ จะถึงครึ่งไหมนี่
30%ประมาณ30%อยู่พี่ตอนเนี้ย
เหรอ แล้วตอนนี้ได้กี่นาทีแล้ว
ครับผม โอ้โห18 นาทีครับผม
เหรอ
ไหวชิวพี่ไหวชิว
เอาแค่นี้ก่อนไหม
ไหวชิวผมเดี๋ยวใจเย็นพี่
นี่
อีกสักนิดสักหน่อยนะทุกคนนะ
ไปลำ
ไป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  เดี๋ยวก็เต็มแล้วพี่แป๊บเดียวรถคันนี้
อ้อยพันอ้อยพัน
แป๊บเดียวครับผม ยาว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 ไปยาวไป เดี๋ยวก็เต็มลำเดี๋ยวผมดูก่อนนะกี่เปอร์เซ็นต์ละ35%แล้วผม
โอ้โห สัก50ไหม
ได้ผม50 50ได้50ได้พี่ 50ได้
อ่า สัก50แล้วกัน มาเดี๋ยวเรามาขับภายในนะฮะ นอกฝุ่นเยอะครับข้างนอกฝุ่นเยอะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวก็น่าจะเต็มนะผม เต็มด้วย ตอนนี้41%แล้วพี่ โอ้ยพี่ไม้เขาชิลเลยนะ รถเขาอ่ะ
คิวดิโห
แอร์เย็นจัดเลยอ่ะ
ไม่เหมือนคุณรถคุณไม่มีแอร์นะ
รถผมแอร์ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่พี่ไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำแอร์พี่
ต่อ
ใช่ครับผม ไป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 ยิงยาวยิงยาว อีก2%พี่
5 4 3 2 1
9 50เรียบร้อยครับผมโอเค ดับเครื่องก่อนนะทุกคนนะ
ปึ๊บอ้อยไหลลงยังไม่หมดเลย
<laughs> เดี๋ยวก็โม้ที่โอ้โห
มาพักกินข้าวก่อนนะครับผม นี่ฮะ วันนี้ได้แบบ <coughs> ได้แถวหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปตัดอ้อยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับวันนี้ผมกับน้อยเก็บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่ผม